คำนี้ไหม น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่ อ้ายเพิ่นพยายามต้อนพยายามตรง มันถึกตรงเพิ่นเลยเอามันมาให้ แซ่บฮอดพี่ดอก สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายมาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินลาบงัวเขียว ลาบงัวเขียวพี่น้อง เห็นบ่ ลาบงัวเขียว ใส่กับต้มหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่หน่วยเป่งๆอ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย ผักแกบเฮามีผักแพรว ผักอีเลิศแล้วการ ผักคาพี่น้องผักเน่า แล้วก็ได้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบักหอย มาบ่ต้องเอาอะไรสำหรับบ่าวเหิน ยัด ข้าวเช้ากลายเป็นข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งลาบงัวเขียวก่อน คำนี้ไหม อืมครับ ตำใส่ปลาแดกบ้านเฮา หุ่งก็กรอบๆพี่น้องเอ้ยหุ่งแม่เฒ่าปลูก เพื่อพี่เพื่อน้องครับนี่เพื่อ เอฟ ซี ทุกคน โอ้ เอาตามเราก่อนพี่น้องเอ้ย ตาหอยมันเป็นตามัน ถ้าลางคนบอกออกเลยพี่น้องเลย นี่ตา ก็จะว่ากินแล้วมันปวดหัว น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเลย หอยเชอรี่ อ้ายเพิ่นพยายามต้อนพยายามตรง มันถึกตรงเพิ่นเลยเอามันมาให้ แซ่บฮอดพี่ดอก ถ้าลางคนเขาจะบ่เอาตาออกเลยพี่น้องกินเลยเด้ แต่ตามักไผมักมัน เบิ่ง ห่อใส่กับตำบักหุ่งเหมือนกันนะ แซ่บ บ่หยาบพี่น้องเอ้ยมันบ่หยาบพลอย นี่ โอ้ยหัวนี่พี่น้อง อยู่กรุงเทพบ่ได้กินคือเฮาดอก แนวแบบนี้ หากินยากพี่น้องอยู่กรุงเทพ เบิ่งสดน้ำมึงไง บ่ออกห้ามแล้วพี่น้องเอ้ยตามันดีอันมันซะ พอดีแล้วแล้วงานนั่นน้องนาวินพี่น้องเอ้ย สาบปูนซ้ำหมู่บ้านนี่ ได้ได้อาชีพสวยแน่หน่อยเมียนนั่นเครื่องมืออยู่พี่น้องเอ้ยล้างเครื่องมืออยู่ หน่วยน้อยก็เต็มดีเด้พี่น้องเอ้ย มันว่าจอยเด้ หอยทางกันห้วยย่างหมดแหละบ่าวเหินว่า ตอนหน้าเพิ่นอยู่ทางพุ่น เบิ่งเอาเพิ่นเกลี่ยกันน้ำตำบักหุ่งแล้วก็ซดเบิ่งกันนะ แซ่บขอบค่า อยู่ทางกรุงเทพหากินที่เฮาบ่ได้พี่น้องกินแล้วก็คึดนำนะหอยเชอรี่กรุงเทพ จักเอามาใส่ อันนี้หอยธรรมชาติ บ้านเฮา เต็มดีได้พี่น้อง หน่วยน้อยก็ได้ โอ้ พ่อบอทองคำพี่น้องเอ้ย ของแท้ ปลาแดกปลาแดก อื้อหือเนื้อแดงใจวาย ปลาแดกพี่น้อง บ่อทองคำ นี่ บุยใส่เลยพี่น้องคำเขา ปลาแดกปลาอย่างปลาตะเพียนคล้ายๆปลาตะเพียนพี่น้อง แซ่บครับพี่หลอก เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้พ่อซ้ำนี้พี่น้องไว้พอคลิปหน้าใครเขาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาสวดได้ไหมเด้อ พอมีกำลังใจให้คลิปต่อไปพี่น้อง บ๊ายบาย